ความคืบหน้าบ้านเป็นยังไงบ้างที่ว่าจะทำ
เออเพิ่งเริ่มเองค่ะยังแบบว่ายังขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยในกระดาษอะเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มแผนปฏิบัติเพราะว่าฝนด้วยอะไรด้วยค่ะก็เลยยังเป็นอยู่ในช่วงเอาของออกนู่นนี่เพราะว่าคือเป็นงาน renovate อะค่ะ
วางงบไว้เท่าไหร่ครับได้งานนี้
ไม่เยอะค่ะก็5-6 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเพราะมันเป็นงาน renovate เนี่ยค่ะมันก็มีส่วนที่ใช้งานได้จริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าจะเกินไหมคะ
ทำ
ไม่รู้ว่า
ทำไมถึงคิดจะปรับปรุงขึ้นมาล่ะครับจะมีการสดต่อเติมอะไร
ของมันเยอะมากค่ะที่บ้านแล้วก็แบบบางทีส่วนที่มันยังไม่ลงตัวในบ้านอะไรเงี้ยกับการใช้งานที่ใช้อยู่ก็เลย
อืม
เออเรามีอยู่แล้วที่ก็แบบเพิ่มเติมไปได้ก็เลยคิดที่จะ renovate
ตอนนี้ใครช่วยดูอยู่อะครับ
คุณแม่ค่ะแต่ว่าก็ช่วยช่วยกันกับคุณแม่
ทางด้านหนุ่มต้นมีแบบให้กำลังแบบมาช่วยดูช่วยอะไรไหม
มาดูช่วยดูบ้างไหมอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ช่วยค่ะเพราะเขาก็ทำบ้านเขาเองเหมือนกันค่ะใช่
ค่ะ
เป็นการเตรียมรับสมาชิกใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
สมาชิกใหม่ไม่มีค่ะเท่าสมาชิกครบเท่าเดิมเลยค่ะ
ไม่ได้แบบจะมีแต่งใครเข้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้
เป็นไง
อ๋อพี่สาวแต่งค่ะแต่ว่าพี่มีคนออกไปค่ะไม่มียังไม่มีคนเข้าค่ะ ใช่
ก่อนหน้านี้ที่คนหลายคนจับตามองว่าเป็นงานของแต้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นงานพี่สาวค่ะเราก็แค่เป็นคนอยู่เบื้องหลังช่วยทำงานนู่นนี่ค่ะ
แต่หลายคนเขาก็บอกว่าแบบเราคบกับหนุ่มมานานแล้วประมาณ8 ปีใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนแบบว่าหน้าเราแบบคล้ายกันเป็นเนื้อคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ดีค่ะก็เวลาลงรูปด้วยกันจะแบบคนไลค์เยอะมากกว่ารูปอื่นอะไรเงี้ยก็ดีค่ะก็โอเคค่ะแต่ว่า ก็ไม่รู้ดีก็ดีนะถ้าแบบว่าหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ย
ถ้ามันจะกลายเป็นแรงกดดันให้สำหรับตัวเราไหมมีคนเชียร์ให้แต่งเร็วๆ
อืมไม่ค่ะไม่กดดันค่ะก็ แล้วแต่อนาคตค่ะไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงก็ชิลๆสบายๆทำงานต่างคนต่างทำงาน
คุยกันบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
เรายังไม่พร้อมหรืออะไร
ใช่ค่ะคือทุกครั้งที่ถามก็จะบอกว่ายังไม่คิดเลยเพราะว่ารู้สึกว่ายังมีความเป็นเด็กยังไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรขนาดนั้นเลยอะยังเพิ่งเริ่มทำงานเต็มที่อะค่ะก็เลยแบบเออยังไม่คิดดีกว่า
ใกล้วันเกิดพี่ต้นแล้วเตรียมอะไรให้คะ
อ๋อ ก็คงซื้อแบบของอะไรให้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีบอกเราบ้างไหมคะว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีค่ะแรกๆจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแต่หลังๆก็อยากได้อะไรก็บอกเดี๋ยวจะได้ไปซื้ออะไรเงี้ยแต่ก็คงมีไปกินข้าวอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เล็งจะซื้ออะไรให้ครับ
เออยังไม่ทราบเลยค่ะถ้าบอกไปเดี๋ยวเขาก็รู้ค่ะก็เลยยังไม่บอกดีกว่าค่ะ
แล้วไม่อยากทำอะไรเองให้บ้างไหมคะแบบ เองอะไรแบบ
เออยังค่ะยังไม่มี
แต้วค่ะขอถามถึงเรื่องกระแสละครเรานิดนึงว่าล่าสุดเราเล่นคู่กับมาริโอแล้วเหมือนกับกระแสคู่จิ้นเราดังขึ้นตอนนี้ทางผู้ใหญ่มีติดต่อละคร
ค่ะ อ๋อ
ได้หมด
คู่กับมาริโอมาบ้างแล้วหรือยังคะ
เออยังค่ะก็ยังเป็นงานทั่วไปที่แบบเป็นงานถ่ายแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าอย่างละครเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะมีหรือเปล่า
แต่หลายๆคนเขาเหมือนแบบว่าเหมือนกับเราเล่นคู่กับมาริโอแล้วเหมือนแบบเราว่าแบบเคมีมันตรงกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าคือโอ้เองเขาเป็นคนทำงานแบบง่าย แล้วก็เรารู้สึกว่า happy กับการทำงานของเขาด้วยถ้าแบบได้มีโอกาสทำงานกันอีก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราก็แบบยินดีมากเลย
แก้วจ๋าถามถึงนิดนึง เรามีงานหนังติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะเหมือนกับเรื่องที่เราเล่นล่าสุดคือเด็ก
อ๋อ <laughs> ก็มีนะคะ แต่ว่ามันด้วยคิวหรือว่าอะไรเงี้ยยังแบบไม่โอเคค่ะ เพราะว่าละครก็ถ่ายสองเรื่องเลยก็เลยยังไม่ได้มีคิวให้หนังเลยค่ะ
คิดถึงในงานในวงการหนังบ้างไหมคะ
อย่าเรียกว่าคิดถึงเลยจริงๆเด็กหอคือเราไปแจมด้วยน้อยมากเลยอะค่ะ แล้วก็ยังใหม่แล้วไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการหนังเลยอะค่ะ แต่ว่าก็มีถามทุกคนที่ได้ไปลองนะคะ แบบอย่างเวลาทำงานกับพี่บอยกับโอ้เองอะไรอย่างเงี้ยก็มีถามว่าเป็นไงสนุกไหมเขาก็แบบเออต้องลองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาส ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดค่ะ